เรียกได้ว่าวันนี้นะครับงานเข้ากันแบบรัวๆเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้พ่อเอกแล้วก็น้องอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นตัวแทนเซ็นสัญญานะครับสำหรับเจ้าภาพที่ว่าจ้างที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับทุกคนวันนี้ทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจก็ได้มีความเคลื่อนไหวโดยโพสต์รูปดังกล่าวนี้เลยนะครับบอกว่าจ้างแล้วเสาร์ที่ 16 มกราคม 2570 โอ้โหทุกคนจ้างข้ามปีกันไปเลยนะครับ
ที่ 16 มกราปี 70 ครับ โรงเรียนบ้านห้องขาดหนองตะเคียน ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
ขอบคุณเจ้าภาพผอ.ทวีศักดิ์สังวังนะครับผอ.โรงเรียนบ้านห้องขาดหนองตะเคียนตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษติดบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงประสานงานด้วยสำนักงานหมอลำเอกธุรกิจบันเทิงศรีสะเกษอยากได้สาวน้อย1สาวน้อย2ประสานงานติดต่อได้นี่นะครับทุกคนนี่คือข้อความครับที่พ่อเอกได้มีการโพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนั่นเองครับทุกคนเปิดสำนักงานสาขา2แล้วสำหรับการว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนบ้านของซูเปอร์สตาร์หมอลำอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงครับทุกคนสามารถเข้าไปว่าจ้างแล้วก็ติดต่อประสานงานเซ็นสัญญาได้เลยนี้และที่สำคัญเลยคือเจ้าภาพเนี่ยจะได้ถ่ายรูปคู่กับซูเปอร์สตาร์หมอลำอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนเป็นการเรียกแขกเรียกผู้ชมนะครับให้มาชมในงานมหรสพนั่นเองครับโอ้โหทุกคนถ้าได้ไปเซ็นสัญญาที่บ้านของน้องเนี่ยก็ถือว่าได้อภิสิทธิ์นะครับทุกคนเนาะได้ถ่ายรูปคู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยอิจฉาเจ้าภาพมากๆเลยทางจังหวัดศรีสะเกษนะบางคนบอกว่าอยู่ไกลแต่ว่าอยากจะไปเซ็นสัญญาศรีสะเกษได้ไหมได้ครับทุกคนอยู่กรุงเทพก็สามารถบินไปครับทุกคนแล้วก็ไปเซ็นสัญญาที่ศรีสะเกษได้ถ้าอยากจะได้รูปคู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่าแม่นุชแล้วก็พ่อโจนะครับไว้วางใจครับทุกคนให้กับลูกสาวเนี่ยไปติดต่อประสานงานกับทางด้านเจ้าภาพนั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราจะเห็นบรรยากาศที่ทางด้านผู้อำนวยการนะครับได้เข้าไปว่าจ้างมหรสพด้วยตัวเองเลยครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยครับงานเข้ารัวๆจริงๆครับทุกคนสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอย่างที่บอกว่าพ่อเอกเนี่ยเปิดธุรกิจบันเทิงนะครับเป็นสำนักงานธุรกิจบันเทิงเอกน้องคูนะครับเข้าไปว่าจ้างกันได้เลยเนาะทุกคนไปวางมัดจำได้เลยนั่นเองสุดยอดมากๆเลยครับทุกคนเนาะแน่นอนว่าในช่วงนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็กลับไปที่ศรีสะเกษแล้วนะครับอยู่ที่บ้านเกิดบรรยากาศบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือตอนนี้คือฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็มีการตากข้าวนะครับหลายคนก็ติดตามคลิปวิดีโอครับทุกคนทางช่องทางพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ช่วงนี้เราก็จะได้ชมบรรยากาศที่บ้านน้องแล้วทุกคนวิวดีมากบรรยากาศดีมากเลยนะครับและเห็นความสำเร็จของน้อง FC แฟนคลับก็ภูมิใจไปกับน้องด้วยนั่นเองครับทุกคนตลอดระยะเวลา 2 ปีกว่าๆที่น้องเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงเนาะทุกคนตอนนี้เราเห็นอาณาจักรของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรารู้สึกว่า ปลื้มใจแล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้เก่งมากๆเลยครับทุกคนเนาะมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่วางตัวดีมากๆจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ต้องขอชื่นชมจริงๆครับทุกคนทั้งพ่อเอกแม่หน่อยด้วยที่อบรมสั่งสอนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดีเนาะในการวางตัวในวงการบันเทิงและทุกวันนี้ FC แฟนคลับก็ยังให้การสนับสนุนน้องกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับทุกคนสุดยอดมากๆ แล้วก็ผลงานเนี่ยก็จ่อคิวรออยู่จริงๆนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาอย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็รถติดหล่มครับทุกคนเนาะติดหล่มแบบนี้เลยครับทุกคนเนี่ยแต่ว่าดินมันไม่น่าจะเป็นอะไรมากเนาะดินคือไม่ได้มีน้ำไม่ได้มีอะไรแต่ว่ามันน่าจะเป็นดินที่ยวบลงไปนะครับก็เลยทำให้รถเนี่ยติดนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะแน่นอนครับว่าวันนี้ 17 นะครับพฤศจิกายน 2568 ครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงอยู่ที่โรงเรียนโพวงวิทยานะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ว่างยาวเลย 2 วันครับทุกคน 18 19 นี้ก็ต้องมารอดูกันว่าพ่อโจเนี่ยจะพาลูกสาวทำกิจกรรมอะไรหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการพักผ่อนนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็วันที่ 20 ยังปักหลักอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับทำการแสดงอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอปรางกูนะครับจังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ยาวเลยครับทุกคนเนาะมาถึงวันที่ 27 เห็นบอกว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยมี on tour ที่กรุงเทพมหานครด้วยเนาะประมาณ 22-23 นะครับแล้วก็มีนางเอกอ๋อมแอมละไมแสงทองเพชรบ้านแพงนะครับ มีพระเอกออฟสุรพล แล้วก็มีศิลปินหลายคนเลยจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาทำการแสดงที่กรุงเทพด้วย แต่ปรากฏว่าหลายคนถามถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับ ในวันที่ 22 23 นี้ก็ปรากฏว่าพ่อโจเนี่ยออกมาแจ้งเตือนแล้วว่าอุ๋งอิ๋งมีการถ่ายทำภาพยนตร์นี้นะครับทุกคนเป็นผลงานชิ้นโบแดงของลูกสาวนั่นก็คือการถ่ายทำภาพยนตร์หอบฝันนั่นเองนะครับหลายคนก็คือเฝ้ารอแล้วก็รอคอยจะรับชมนั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามบรรยากาศการเปิดกล้องบรรยากาศการบวงสรวงนะครับว่าบอสโจเนี่ยจะจัดขึ้นมาแบบไหนนะทุกคนสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ยาวมาถึงวันที่ 27 เลยครับทุกคนอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหนองหงส์นะครับถนน คู่ขนานหน้าตลาดอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือยิงยาวไปเลยครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแสดงอีกทีเนี่ยวันที่ 27 นะครับแล้วก็วันที่ 28 ครับทุกคนที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นคิวของป๋าช่วยพาม่วนจองเอาไว้ครับวันที่ 29 ครับทุกคนอยู่ที่รีสอร์ทคอรี่วิลล่านะครับทุกคนเขาใหญ่ 999 นะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ยาวมาถึง 30 ครับทุกคนเป็นคิวของกำนันแกะที่ได้มีการจองคิวเอาไว้เห็นพ่อโจบอกว่าคิวเขาดาวแล้วทุกคนมีหลุดด้วยเนาะใครที่อยากจะได้มหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงเนี่ยก็สามารถนะครับไปจับจองกันได้เลยครับทุกคนโทรไปเบอร์ซ้อนุชแล้วก็บอสโจยมนินกันได้เลยนะครับทีนี้ก็จะมีบางคอมเมนต์เนาะเวลาที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยอ่านข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวลาแบบมีปัญหารถติดฝนตกอะไรต่างๆ ก็จะมีบางคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ผิดคายอ้อหรือเปล่าทุกคนครับคือตก ทั่วภาคอีสานนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าทั้งหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ที่ไม่สามารถทำการแสดงได้ และหมอลำเล็กหมอลำน้อยใหญ่ครับทุกคนที่ประกาศยกเลิกเมื่อคืนนี้นะครับอุ้มอิมเลื่อนฟีดดูทางภาคอีสานนะครับคอนเสิร์ตหลายพื้นที่คือยกเลิกเพราะฉะนั้นถ้าผิดใครอ้อก็คือผิดทั้งภาคอีสานเลยสำหรับเมื่อคืนนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้กันดีกว่าครับทุกคนสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็มารอติดตามกันผลงานด้านหน้าเวทีต่างๆ รวมถึงผลงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย ที่กำลังจะมีผลงานเพลงคู่กับพ่อโจของเรานั่นเองครับทุกคนหลายคนบอกว่าอยากจะชมอยากจะเชียร์คันมือแล้วอยากจะปั่นวิวแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับเพลงคนใจเกินร้อยหรือเปล่าเห็นพ่อโจเนี่ยโพสต์แคปชั่นว่าเป็นเพลงคนใจเกินร้อยน่าจะเป็นเพลงที่แบบให้กำลังใจแฟนคลับหรือเปล่าครับอันนี้ก็ต้องมารอติดตามชมกันเนาะสำหรับผลงานเพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้นะครับขอคนละหนึ่งกำลังใจหน่อยครับทุกคนเนาะส่งตรงไปถึงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันหน่อยนะครับรถติดหล่มแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับเนาะวันนี้ก็ที่โรงเรียนโพวงวิทยานะครับจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆเนาะก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ่มนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วก็ในช่วงนี้เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็มีงานแทบจะทุกวันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็นั่นแหละครับการทำงานย่อมมีอุปสรรคเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนก็แล้วแต่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนก็แล้วแต่ครับมีปัญหาเสมออย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นทางด้านหมอลำใจเกินร้อยใช่ไหมครับที่รถเนี่ย ติดหล่มเช่นเดียวกันนะครับทุกคนใจเกินร้อยนี่แหละก็โดนเหมือนกันนะฮะตอนอันนั้นคือหนักเลยจนไม่สามารถไปทำการแสดงได้เลยนั่นเองครับทุกคนเนาะก็นี่แหละครับปัญหามีอยู่ทุกที่นะครับไม่ใช่การผิดคายอ้อหรือว่าอะไรแต่อย่างใดเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาอยู่ในศีลในธรรมอยู่แล้วนะครับบอสโจเองก็เป็นผู้นำทีมงานที่ค่อนข้างที่จะมีระบบระเบียบนะครับเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับทุกคนกับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับส่งกำลังใจไปให้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับจะเอารูปภาพบรรยากาศที่ทีมงานเนี่ยกำลังมีการนำรถนะครับขึ้นมาให้ได้อยู่นะครับทุกคนให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ